สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้มีคนมาช่วยตัดหญ้าครับ ที่ท่านเห็นเป็นหย่อมๆอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือเขาขอตัดไปเลี้ยงวัวนะครับ เวลาตัดก็เลยเป็นหย่อมๆ ก็ตามใจผู้ตัดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับ ก็มาตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ตรงไหนยาวเขาก็จะเลือกตัด ตรงไหนสั้นก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้เยอะอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ บ้านนี้ก็เลี้ยงวัวอยู่หลายตัวครับ น่าจะห้าหกตัวได้ ถ้าตัดเองก็น่าจะหมดน้ำมันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเนี่ย ดีที่มาช่วยตัดให้ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ยังไงก็มาตัดต่อเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมดหน้าฝนแหละครับ ไม่งั้นหญ้าก็จะยาว ต้นไม้ก็จะถูกคุม ทำให้เจริญเติบโตช้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ